พระธรรมโยบบทที่ 41 เจ้าจับเลวีอาธานด้วยเบ็ดได้หรือ เอาบ่วงคล้องลิ้นมันได้หรือเปล่า เจ้าสามารถเอาเชือกสนตะพายจมูกของมัน เอาตะขอแทงขากรรไกรของมันได้หรือ มันจะวอนขอความเมตตาจากเจ้าหรือ จะพูดกับเจ้าอย่างนุ่มนวลหรือ มันจะตกลงยินยอมเป็นทาสรับใช้ของเจ้าตลอดชีวิตหรือ เจ้าจะสามารถเลี้ยงดูมันเหมือนนก และยกมันให้เป็นเพื่อนเล่นของลูกสาวของเจ้าหรือ พ่อค้าจะมาต่อราคาซื้อมัน และแบ่งขายกันหรือ เหลาจะระคายผิวของมันหรือ ฉมวกจะระคายหัวของมันหรือ หากเจ้าลงมือจับมันสักครั้ง เจ้าจะจดจำการต่อสู้ และเข็ดขยาดไม่กล้าทำอีกเลย เป็นความหวังลมๆแล้งๆที่คิดจะปราบมัน แค่เห็นมันก็ใจฝ่อแล้ว ไม่มีใครดุร้ายพอที่จะไปยั่วมัน ก็แล้วใครเล่ากล้ายืนขึ้นต่อหน้าเรา ใครเล่าจะมาเอ่ยอ้างฟ้องร้องเรา ซึ่งเราต้องชดใช้ให้ ทุกสิ่งภายใต้ฟ้าสวรรค์เป็นของเรา เราจะไม่งดกล่าวถึงแข้งขา กำลังและเรือนร่างอันสง่างามของมัน ใครสามารถถลกผิวหนังของมัน ใครสามารถคล้องบังเหียนให้มัน ใครจะกล้าเปิดปากของมัน ซึ่งมีฟันน่ากลัวเรียงรายอยู่ หลังของมันมีเกล็ดเหมือนโล่ ซ้อนถี่แนบกันเป็นแถว ผนึกเรียงกันแน่น จนอากาศผ่านเข้าไม่ได้ มันเกาะติดกันสนิท ยึดแน่นจนไม่อาจแยกจากกันได้ เวลามันจาม มีแสงแวบวาบออกมา ดวงตาของมันดังแสงอรุณ เปลวเพลิงพ่นออกจากปากของมัน มีประกายไฟแลบออกมา ควันคละคลุ้งจากรูจมูกของมัน เหมือนไอพวยพุ่งจากกาน้ำเดือด ซึ่งใช้ต้นกกเป็นฟืน ลมหายใจของมันจุดถ่านหินให้ลุกโชน และเปลวไฟพุ่งขึ้นมาจากปากของมัน คอของมันมีกำลังมหาศาล ความอกสั่นขวัญแขวนนำหน้ามันไป เนื้อของมันเกาะติดกันแน่น แข็งหนาและขยับไม่ได้ หน้าอกของมันแข็งดังศิลา แกร่งดังแท่นของหินโม่ เมื่อมันลุกขึ้น คนแข็งแรงที่สุดก็ขวัญหนีดีฟอ พอมันขยับตัว พวกเขาก็ถอยหนี ดาบ หอก หลาว แหลน อาวุธใดๆไม่มีผลต่อมัน สำหรับมัน เหล็กก็ไม่ต่างอะไรกับฟาง และทองสำริดคือไม้ผุๆลูกศรไม่สามารถทำให้มันหนีเตลิด สำหรับมันหินสลิงก็เหมือนแกลบ กระบอง ก็เป็นเพียงฟางเส้นหนึ่ง และมันหัวเราะเยาะหอกที่พุ่งเข้าใส่ ท้องของมันปกคลุมด้วยเกล็ดแหลมเหมือนเศษหม้อแตก ทิ้งรอยไว้ในโคลนเหมือนเลื่อนนวดข้าว มันทำให้ห้วงลึกปั่นป่วนเหมือนหม้อน้ำเดือด ท้องทะเลพลุ่งพล่านเหมือนหม้อน้ำมันเดือด มันทิ้งระลอกฟองผุดประกายอยู่ข้างหลัง ใครเห็นคงนึกว่าทะเลมีผมงอก ไม่มีอะไรอื่นอีกแล้วในโลกที่เหมือนมัน เป็นสัตว์ซึ่งไม่รู้จักความกลัว มันดูถูกสัตว์ที่เย่อหยิ่งทั้งปวง มันเป็นราชาเหนือสรรพสิ่งที่ทรนง พระธรรมโยบบทที่ 42 โยบ จึงทูลตอบองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งได้ แผนการของพระองค์ไม่มีอะไรขวางได้ พระองค์ตรัสถามว่าใครหนอที่บดบังคำปรึกษาของเราไว้โดยปราศจากความรู้ แน่ทีเดียว ข้าพระองค์พูดสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ สิ่งที่อัศจรรย์เกินความรู้ของข้าพระองค์ พระองค์ตรัสว่า ฟังเถิดเราจะพูด เราจะถาม แล้วเจ้าจงตอบ หูของข้าพระองค์เคยได้ยินถึงเรื่องของพระองค์มาก่อน แต่บัดนี้ตาของข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์แล้ว ฉะนั้น ข้าพระองค์จึงเกลียดชังตัวเอง และสำนึกผิดในกองธุลีและขี้เถ้า เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโยบจบแล้ว พระองค์ก็ตรัสกับเอลิฟัสชาวเทมานว่า เราโกรธเจ้ากับเพื่อนอีกสองคนของเจ้า เพราะเจ้าไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้องเหมือนดั่งโยบผู้รับใช้ของเรา บัดนี้ จงนำวัวผู้7ตัวและแกะผู้7ตัวไปหาโยบผู้รับใช้ของเรา และถวายเครื่องเผาบูชาสำหรับพวกเจ้าเอง แล้วโยบผู้รับใช้ของเราจะอธิษฐานเผื่อเจ้า เราจะรับคำอธิษฐานของโยบ และไม่ลงมือกับเจ้าตามความโง่เขลาของเจ้า เจ้าไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้องเหมือนโยบผู้รับใช้ของเรา ฉะนั้นเอลิฟัสชาวเทมาน บิลดัดชาวชูอา และโสฟาชาวนาอามาจึงทำตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชา และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับคำอธิษฐานของโยบ หลังจากที่โยบอธิษฐานเผื่อเพื่อนๆแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง และประทานสิ่งต่างๆให้เขามากกว่าเดิมเป็น2 เท่า แล้วพี่น้องชายหญิงและทุกคนที่รู้จักกันมาก่อนพากันมาร่วมเลี้ยงฉลองในบ้านของโยบ ปลอบใจเขาเกี่ยวกับความทุกข์ลำเค็ญต่างๆ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำมาถึงโยบ แต่ละคนนำเงิน1 แผ่น และแหวนทองคำ1 วงมามอบให้เขา องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงอวยพรโยบในบั้นปลายของชีวิตมากยิ่งกว่าตอนต้น บัดนี้เขามีแกะ 14,000 ตัว อูฐ 6,000 ตัว วัวผู้ 1,000 คู่ และลา 1,000 ตัว เขายังมีบุตรชาย7 คน บุตรสาว3 คนด้วย บุตรสาวคนแรกของเขาชื่อเยมีมา คนที่สองชื่อเคซิยา คนที่สามชื่อเคเรนฮับปุก ตลอดทั่วแดนนั้นไม่มีหญิงสาวคนใดงามเท่าบรรดาบุตรสาวของโยบ เขาได้จัดแบ่งมรดกให้แก่พวกนางเหมือนที่ให้กับบุตรชาย หลังจากนั้น โยบมีอายุยืนยาวต่อไปอีก140 ปี มีชีวิตอยู่เห็นหลานเหลนถึง4 รุ่น แล้วในที่สุดเขาก็สิ้นชีวิต เป็นคนชรามากทีเดียว
ครั้งหนึ่งขณะเรากำลังจะไปยังที่อธิษฐานทาสหญิงคนหนึ่งซึ่งมีผีหมอดูสิงอยู่มาพบเรา หญิงนี้ทำเงินให้นายมากมายจากการทำนายโชคชะตา นางตามเปาโลกับพวกเรามาและร้องว่า คนเหล่านี้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุด พวกเขามาบอกทางรอดให้ท่านทั้งหลาย นางทำเช่นนี้อยู่หลายวันเป็นการรบกวนเปาโลอย่างมาก จนในที่สุดเขาหันไปสั่งผีนั้นว่าในพระนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้เจ้าออกมาจากนาง ผีนั้นก็ออกมาจากนางทันที เมื่อเจ้าของทาสนั้นเห็นว่าหมดหวังที่จะหาเงินแล้วก็จับเปาโลกับศิลาสและลากตัวมาที่ย่านชุมชนเพื่อพบเจ้าหน้าที่ พวกเขานำคนทั้งสองมาต่อหน้าคณะผู้ปกครองเมืองแล้วเรียนว่า คนเหล่านี้เป็นยิวและกำลังก่อกวนบ้านเมืองให้วุ่นวาย โดยแนะนำสั่งสอนธรรมเนียมอันผิดกฎหมายที่เราชาวโรมันไม่อาจยอมรับหรือปฏิบัติตาม ฝูงชนเข้าร่วมเล่นงานเปาโลกับศิลาส คณะผู้ปกครองเมืองสั่งให้กระชากเสื้อผ้าของพวกเขาออกและโบยตีพวกเขา หลังจากโบยตีอย่างหนักแล้วก็โยนพวกเขาเข้าห้องขังและกำชับพัสดีให้ดูแลอย่างเข้มงวด เมื่อได้รับคำสั่งเช่นนั้นพัสดีก็จองจำพวกเขาไว้ในห้องขังชั้นในและใส่ขื่อที่เท้าของพวกเขา ราวเที่ยงคืน เปาโลกับศิลาสกำลังอธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า และนักโทษอื่นๆฟังอยู่ ทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนฐานรากของคุกสั่นคลอน ประตูคุกทุกบานเปิดออกทันที และโซ่ตรวนหลุดจากทุกคน พัสดีตื่นขึ้นมาและเห็นประตูคุกเปิดก็ชักดาบออกมาจะฆ่าตัวตาย เพราะคิดว่านักโทษหนีไปแล้ว แต่เปาโลตะโกนว่า อย่าทำร้ายตัวเอง เราทุกคนอยู่ที่นี่ พัสดีเรียกให้จุดไฟแล้ววิ่งเข้ามาหมอบลงตัวสั่นต่อหน้าเปาโลกับศิลาส จากนั้นก็พาพวกเขาออกมาแล้วถามว่า ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรจึงจะได้รับความรอด พวกเขาตอบว่า จงเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า แล้วท่านกับครัวเรือนของท่านจะได้รับความรอด และพวกเขาก็ประกาศพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าแก่พัสดีและแก่คนทั้งปวงที่อยู่ในบ้านของเขา กลางดึกชั่วโมงเดียวกันนั่นเอง พัสดีก็พาพวกเขาไปล้างแผล แล้วพัสดีกับทั้งครอบครัวก็รับบัพติศมาทันที พัสดีพาพวกเขาเข้าไปในบ้านและจัดอาหารมาเลี้ยงพวกเขา พัสดีชื่นชมยินดียิ่งนักที่ตัวเขาและทุกคนในครอบครัวของเขาได้มาเชื่อพระเจ้า พอรุ่งเช้าคณะผู้ปกครองเมืองส่งเจ้าหน้าที่มาหาพัสดีสั่งว่าปล่อยตัวคนเหล่านั้นไป พัสดีบอกเปาโลว่า คณะผู้ปกครองเมืองได้สั่งให้ปล่อยตัวท่านกับซีลาส บัดนี้เชิญท่านออกไปอย่างมีสันติสุขเถิด แต่เปาโลกล่าวกับเจ้าหน้าที่พวกนั้นว่า พวกเขาโบยเราต่อหน้าประชาชนโดยไม่มีการไต่สวนทั้งที่เราเป็นพลเมืองโรมันและโยนเราเข้าคุก แล้วบัดนี้พวกเขาจะมาเสือกใสเราออกไปอย่างเงียบๆหรือไม่ได้ ให้พวกเขาเองนั่นแหละมาพาเราออกไป พวกเจ้าหน้าที่กลับไปรายงานเรื่องนี้แก่คณะผู้ปกครองเมือง เมื่อพวกเขาได้ยินว่าเปาโลกับซีลาสเป็นพลเมืองโรมันก็ตกใจ พวกเขามาเอาใจเปาโลกับซีลาสและพาออกจากคุกแล้วขอร้องให้ออกไปจากเมืองนั้น หลังจากเปาโลและซีลาสออกจากคุกแล้วก็มาที่บ้านของนางลีเดีย เขาทั้งสองได้พบกับพวกพี่น้องและให้กำลังใจพวกเขาแล้วลาจากไป